สวีดัสสวัสดีครับทุกๆคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง STK Model นะครับ ช่องที่จะมารีวิวโมเดลกันพลาทั้งที่ประกอบเองและไม่ได้ประกอบเองนะครับ วันนี้เรามาพบกับ MRX 009 Psycho Gundam นะครับผมซึ่งจะมาในเกรดของ High Grade นะครับ แต่เป็น High Grade ที่ตัวใหญ่มากครับผม อันดับแรกเรามาดูรอบๆกล่องกันก่อนนะครับ นี่จะเป็น number 049 ครับผม มาในเกรด High Grade 1:144 ครับ ก็จะเป็นในส่วนของการ transform ของตัวโมเดลด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับในกล่องประกอบไปด้วยอะไรบ้างไป ในกล่องนะครับก็จะประกอบไปด้วย 1 แผงครับ 2 แผง 3 4 แผง 5 6 7 8 9 ครับผมทั้งหมดมีอยู่ 9 ถุงนะครับผมและ 1 คู่มือครับผมในส่วนของคู่มือ เราไปดูด้านในคู่มือกันครับ นี่มาเป็นภาพสีครับสวยแต่จะไม่ใช่สีสดใสนะครับแต่ด้านในขั้นตอนการประกอบอะครับจะเป็นขาวดำครับผม ซึ่งจากที่ดูแล้วน่าจะประกอบง่ายครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูในถุงกันครับว่าแต่ละถุงมีทั้งหมดกี่แผงนะครับผมไปโอเคครับทุกคนก็แกะออกจากถุงเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งแผงที่ให้มาจะมีเยอะมากๆเลยนะครับผม จะเป็นแผงเล็กๆนะครับ1 2 3 4 5 แผงครับผมแผงเล็กนะครับ แผงใหญ่4แผงใหญ่จะมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แผงครับผมและจะเป็นแผงจอยอีก1แผงนะครับผม เป็นแผงจอย ในส่วนนี้นะครับในส่วนนี้จะมีสติกเกอร์มาให้นะครับผมเป็นสติกเกอร์ฟอยล์ นะครับ ของตัวนี้จะให้มาน้อยครับผมในส่วนของสติกเกอร์ สำหรับสายที่ไม่ชอบแปะสติกเกอร์นะครับและที่สำคัญของตัวนี้ จะมีการให้น็อตมาด้วยนะครับผมเห็นชัดไหมเอ่ย จะเป็นน็อตเบอร์อะไรผมก็ไม่ทราบนะครับพยายามอย่าทำหายดีกว่านะครับผมน็อตจะให้มาทั้งหมด2 4 6 8 ตัวครับผม เดี๋ยวเราไปดูในการต่อ เป็นชิ้นส่วนต่างๆกันเลยครับไป เอาละครับผมก็เสร็จกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับเจ้าไซโครกันดั้มนะครับผม ตัวใหญ่มากครับเป็นไฮเกรดที่ตัวใหญ่มากเลยนะครับ ผมลืมไปอีกอย่างนึงครับผม เจ้าตัวนี้จะมีในส่วนของโล่มาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปติดกันเลยครับผม ในส่วนของแขนตรงนี้สามารถแกะออกมาได้นะครับ โอเค แล้วเราก็ใส่ตรงนี้เข้าไปในส่วนของช่องได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็จะได้เป็นตัวโล่แล้วนะครับผม ต่อไม่ยากครับผม ชิ้นส่วนจะตัวใหญ่นะครับ ชิ้นส่วนจะเป็นชิ้นใหญ่ๆนะครับ ตัวนี้จะสูงสูงมากเลยครับ ดุดันเลยทีเดียวเท่มากครับผม แต่ในส่วนของเอวจะหมุนไม่ได้นะครับผม ในส่วนของขา สามารถหมุนได้งอได้นะครับ แต่จะงอได้ไม่สุดครับผม ในส่วนของนิ้วมือสามารถขยับได้ทุกนิ้วครับ นี่เห็นไหมเอ่ย สามารถกางสามารถขยับได้ทุกนิ้วนะครับ โอเค ในส่วนของเจ้าตัวนี้สามารถ transform ไปเป็นตัวยานได้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูใน ร่าง transform กันแล้วนะครับ ไปเลยไป เอาละครับผมก็เสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับเจ้า Psycho Gundam นะครับ ในการ transform มาเป็นตัวยานนะครับผมจะเห็นได้ชัดนะครับว่าการ transform นะครับ แต่ยัง ดูแน่นๆนะครับผมยังดูใหญ่อยู่นะครับ นี่ครับ เทียบกับตัวฝ่ามือนะครับผม ฝ่ามือผมยังเล็กกว่านะครับ โอเคครับผม ในส่วนนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง STK Model ด้วยนะครับผม สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย